สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ทุกคนทุกท่าน พาท่านผู้ชมนะครับ มาดูสภาพอากาศยามเช้า นะครับ ตอนนี้ผมก็กำลังขับรถ อยู่นะครับ ก็ พาท่านผู้ชมนะครับ ได้มาดูทัศนวิสัยยามเช้านะครับ ก็มีหมอกลงนะครับ ไม่ทราบว่า หมอกลงแบบนี้นะครับ เป็นสัญญาณเตือนว่าหน้าหนาวจะมาหรือเปล่าหรือว่าฝนจะตกมาอีกไม่แน่ใจนะครับ ก็ พิกัดนะครับอยู่ตำบลเทพรักษานะครับ อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับ ได้ชมกันนะครับ เนื่องจากไปทำธุระแต่เช้าก็เลยนะครับ อยาก ให้ท่านผู้ชมนะครับ ได้ชมด้วยกันนะครับ ก็ไม่ขับเร็วนะครับ เพราะว่า หมอกก็ค่อนข้างจะ มืดๆอยู่นะครับ ก็ต้อง ปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ ท่านที่ขับรถนะครับ ก็อย่าประมาทแล้วกันนะครับ นี่นะครับ ทัศนวิสัยมองไม่ค่อยจะดีนักนะครับ ถ้ามีหมอกลงก็นะครับ ท่านใดที่ขับรถ ขับอะไรก็ลดความเร็วลงนะครับ เพื่อจะได้ ปลอดภัยนะครับ ซึ่ง ถ้าเราขับประมาทนะครับ ข้างหน้ามันอาจจะมองไม่เห็น ทัศนวิสัยอาจจะมองไม่เห็นดี นะครับ พอ เหมือน ปกติทั่วไปนะครับ สายๆก็น่าจะหายนะครับ ซึ่งหมอกลงนะครับ น่าจะเป็น ปลายฝนต้นหนาวหรือเปล่านะครับ ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ก็ต้อง อดูอีกทีว่า ฝนจะมาหรือเปล่านะครับ วันนี้นะครับก็วันที่ยี่สิบเก้าเนาะ ยี่สิบเก้า ตุลาคมนะครับ บางพื้นที่ก็น่าจะอาจจะตกอยู่นะครับ ถึงสิ้นเดือนหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะครับ ก็ต้องรอดูอีกทีเนาะ เออ เราก็มาให้ชมแค่พื้นที่ ของเรานะครับ อยู่ฝั่งนี้น่าจะ อาจจะตกมาแต่ก็อาจจะ ตกพื้นที่อื่นนะครับ พื้นที่แถวนี้น่าจะ เริ่มจะ ไม่ไม่ตกแล้วมั้งหรือยังไงก็ต้องรอดู ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ ทุกคนทุกท่านที่เข้ามาชมช่องเสี่ยเษมรถขุดขวัญใจโคกหนองนาโมเดลนะครับ ขอบคุณสวัสดีครับ